สวัสดีครับนะนะยามเย็นครับบรรยากาศยามทุ่งยามเย็น วันนี้เรามาทำคลิปลงเบ็ดปลาไหลกันอีกแล้ว น้ำเยอะไม่รู้จะไปตกปลาที่ไหนมาทำคลิปปลาไหลกันดีกว่าโอเคครับลุยกันเลย โอเคครับนะนะลงเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันคืนนี้ มากับน้าหนึ่งนี่
วันนี้ไม่ต้องดูวิธีการลงดูวิธีการละอย่างเดียว
นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นตอนละอย่างเดียวครับ ลงไว้สิบกว่าคัน มาดูว่าคืนนี้เราจะมีผลงานไหม บรรยากาศ บ้านทุ่ง โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ สวัสดีครับนะนะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า เรามาดูผลงานกันว่าเราจะมีผลงานมาให้นานาได้รับชมกันไหมโอเคครับไปลุยกันเลย นี่ครับนานะอันนี้มีตึงครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ลืมขากล้องมาถ่ายลำบาก อันนี้ก็มีผลงานครับเห็นตัวเลย นี่ นี่ตัวสวยด้วยโอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ คันนี้มีลุ้นอีกแล้วครับนะนะ สายตึงครับ อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวลุ้นกัน เอาลำบากเดี๋ยว พักกล้องแป๊บ กล้องมัวกล้องมัวครับนะนะสายใหญ่เลย โอ้สวยงามสวยงามครับ อยู่อีก สามสี่คัน เดี๋ยวครับลุยต่อเลย คันนี้ก็มีลุ้นอีกแล้วสายตึงเดียวครับนะ อ้าย เป็นไอ้ก้นกบครับ ไม่ใช่ปลาไหล ไม่รู้ว่าน้าเห็นเปล่า ก้นกบ งูครับงู โอเคครับนะนะผลงานรวมเช้านี้ ได้สามตัวสวยๆครับตัวสวยๆเลยหมานครับหมานพออยู่พอกินครับพอได้แกง โอเคครับ โอเคครับนะนะ ผลงานรวมเรา สามแต้ม <laughs> พอพอได้ครับพอได้ ฝากกดติดตาม ช่องเล็กๆด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับช่อง C N คนหาปลาด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ